เรื่อง มงคลของเทวดาและมนุษย์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เทวดาตนหนึ่ง เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว มีรัศมีอันงดงามยิ่ง ทำพระวิหารเชตวันทั้งสิ้น ให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า
เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์ได้โปรดตรัสอุดมมงคล
พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่า
การไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล พาหุสัจจะหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง วินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่ง วาจาสุภาษิตหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การบำรุงมารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่ง การงานอันไม่อากูลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ทานหนึ่ง การประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่ง กรรมอันไม่มีโทษหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การงดเว้นจากบาปหนึ่ง ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความเคารพหนึ่ง ความประพฤติถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยกาลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความอดทน 1 ความเป็นผู้ว่าง่าย 1 การได้เห็นสมณะทั้งหลาย 1 การสนทนาธรรมโดยกาล 1 นี้เป็นอุดมมงคล ความเพียร 1 พรหมจรรย์ 1 การเห็นอริยสัจ 1 การกระทำนิพพานให้แจ้ง 1 นี้เป็นอุดมมงคล จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ปราศจากธุลี เป็นจิตเกษม นี้เป็นอุดมมงคล เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้ว เป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน นี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น